One, two, three, come on!
Come on, come on.
แล้วก็ใส่
Come on,
เออไม่ ต้อง
come on.
ไม่เผ็ดแล้วนี่ไม่ได้ใส่ได้นิดเดียวขนาดไม่เผ็ดนี่ ใส่ไม่เยอะ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีเมอวังปวนกรุบกรุบเคลียวันนี้พี่สาก็มานำเสนอเมนูมาม่า คนรวยคนจนก็มีมาม่าอยู่ในตู้ทุกคนไม่มีไม่มีว่าใครไม่มีมาม่าแม้กระทั่งมาอยู่เมืองนอกนะคะอ่าก็เลยอยากนำเสนอ <laughs> แบบเมนูเร่งด่วน คือถ้าพี่สางานเยอะหรืออ่าอ่าไม่มีเวลาก็ นึกถึงอย่างเดียวก็คือมาม่าซื้อติดบ้านไว้ตลอดเลยค่ะ เพื่อนๆอยากเอ่อ เดี๋ยวเพื่อนก็ถามว่าเอ่อมาบอกทำไมอ่ะ เอาพี่สาอยากบอกว่ามาม่าเป็นสำคัญในชีวิตของคนเราเป็นอันดับหนึ่งของทั่วโลกเลย นึกอะไรไม่ออก นึกเอ่อไม่รู้ว่าจะใส่เมนูไหนก็ มาม่าอย่างเดียวค่ะ มาม่าอย่างเดียวก็รอดแล้วในชีวิตในช่วงนี้ก็เหมือนกันนะ ช่วงโรคระบาดนี่ก็มาม่าอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆซื้อเก็บไว้ทุกบ้านจะต้องมีสิ่งนี้ <laughs> ไปเราไปดูกันว่ามาม่าของพี่สามีอะไรบ้าง ในตัวมาม่าผสมอะไรบ้างเนาะ <laughs> อยากบอกทำมาบอกทำไม ใครๆก็ทำได้มาม่าอยากโชว์เฉยๆนะคะ อยากโชว์อยากนำเสนอนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ไปเราไปดูการต้มมาม่าของพี่สาดีกว่า ค่ะก็อยากบอกอีกครั้งหนึ่งนะว่าพี่สามาพูดถึงเรื่องมาม่าเนี่ยไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าคิดไปว่าพี่สาได้ค่าโฆษณาหรือเปล่ามาพูดถึงเรื่องมาม่าไม่ใช่อะไรหรอกนะพี่สาอยากสื่อให้รู้ว่ามาม่ามันเป็นอาหารของคนจนและคนรวยคนเอ่อคนทั่วโลกคนทั่วระดับ ไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดงเอ่อที่เริ่มกินอาหารได้ก็คือว่า รู้จักมาม่าแล้ว เดี๋ยวพี่สาก็จะบอกประวัติว่ามันมาจากยังไงเนาะมาม่าของเรา
ค่ะก็มาม่าเริ่มต้นจาก คนญี่ปุ่นเนาะประเทศจากมามาจากประเทศญี่ปุ่นพี่ก็พี่สาเข้าใจผิดตลอดนึกว่ามาจากประเทศจีนนะคะ ก็คน กำเนิดต้นกำเนิดที่คนเขา คิดค้นขึ้นมาก็คือนายอันโดโมโมฟุกิฟูกุโมโมฟูกุผู้คิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มาม่าของเรานี่เองค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เกิดขึ้นครั้งแรกของโลกเป็นความคิดของนายอันโดโมโมฟูกุ ผู้ก่อตั้งและประธานกลุ่มบริษัทนิชินในปีพศสองพันหนึ่ง สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะคะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นยุคเอ่อซึ่งเป็นยุคนั้นก็ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ประชาชนประสบภาวะข้าวยากหมากแพง กระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นได้ให้ชาวญี่ปุ่นกินขนมปัง ที่ทำจากข้าวสาลีโดยได้รับการสนับสนุนจากอเมริกา แต่ว่านายอันโดกลับนายอันโดกลับคิดว่าทำไมชาวญี่ปุ่นต้องกินขนมปัง ทั้งที่คนญี่ปุ่น ค้นคุ้นเคยกับการกินบะหมี่หรือราเมน เขาจึงทดลองทำบะหมี่ที่ใครๆก็ทำได้กินได้ง่ายสะดวกนะ หลังจากที่เขาทดลองผิดทดลองถูกหลายหลายเดือนเนาะในที่สุด ในที่สุดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง นายอันโดคิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้เป็นครั้งแรกเมื่อเขาอายุได้ สี่สิบแปด ปี โดยตั้งชื่อบะหมี่ของเขาว่าซิกินราเมน โดยนำเส้นราเมนที่ได้จากการผลิต ได้จากการผสมกับน้ำซุปกระดูกไก่ แล้วก็นำมาทอดน้ำมันปาล์มไล่ความชื้นออกไป เพื่อ สามารถ ที่จะเก็บไว้ได้นาน แค่เติมน้ำร้อนเส้นมันก็จะคืนสภาพเดิมและกินได้ทันที โดยไม่ต้องปรุงอาหารเพิ่มเติมเลย ปัจจุบันชิทินราเมนยังเป็นรสชาติที่ขายดีที่ยังคงความอร่อยมาจากถึงจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเจ็ด นายอันโดก่อตั้งสมาคมอุตสาหกรรมสำเร็จรูปและเป็นประธานสมาคมผู้ผลิตราเมนนานาชาติ และก่อตั้งผลิตภัณฑ์ราเมนสำเร็จรูปโมโมฟุกุ
กินมาม่า
อัน
Can you mama?
อันโดกิจการบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
Finish มาม่า
What finish?
ก็ประสบความสำเร็จทั่วทั่วโลกทุกคนก็รู้จัก ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆ ติดตามคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดี